สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้น้องก็มีไม้มาให้ดูนะครับ เป็นไม้แพ็คคู่2ต้นแบบนี้นะครับนะ ชื่อของเขานะครับทั้ง2ต้นนี้เขาเรียกว่า Black Pearl นะครับ Black Pearl นี่ <laughs> ลักษณะของ Black Pearl นะครับก็จะ มีลักษณะที่เขาเรียกว่าผิวสีหน่อยอะครับนะหรือว่า มันติดดำมาหน่อยนึงนะครับนะมันติดดำมาหน่อยนึงนะครับ ก็จะ เป็นชุดนี้นะครับที่น้องให้ดูเห็นไหมฮะดูอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ มันติดดำๆหน่อยนึงนะครับนะนี่เป็นรากตะขาบทั้งสองต้นนะครับเป็นรากตะขาบทั้งสองต้นนะครับนะ ก็สวยงามนะครับดูระบบรากโอ้สวยงาม นะครับนะใครยังไม่มีสะสมนะครับนะก็ ลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับพี่ๆลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับนี่ต้นที่หนึ่งนะครับนะ ต้นที่สองต้นนี้ก็เป็นแบ็คเพร์ลเหมือนกันนะครับแต่ว่าเห็นไหมฮะผิวมันจะออกสีๆฮะผิวมันจะออกสีๆติดดำๆหน่อยนะครับ ต้นที่สองต้นนี้ก็จะจิ๋วลงมาหน่อยนะครับนะแต่ก็ต้นไม่เล็กนะครับนะต้นไม่ได้เล็กนะครับนะกำไม่หุ้มนะครับนะกำไม่หุ้มนะเห็นไหมฮะ นี่เป็นผิวสีๆเหมือนกันแต่ว่าเป็นรากตะขาบชั้นแรกแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เป็นรากตะขาบชั้นแรกนะครับแต่ลักษณะรากแบบอุ้ยสวยงามเลยนะครับเรียวยาวสวยงามนะครับนะ ก็ ว้าว นี่ โอ้สวยงามระบบรากสวยงามมากเลยนะครับระบบรากสวยงามมากเลย ทั้งสองต้นเลยนะครับนะสวยงามทั้งสองต้นเลยเพียงแต่ว่าต้นหนึ่งต้นใหญ่ต้นหนึ่งต้นเล็กนะครับนะต้นเล็กพี่ก็ลองเอาไป เขาเรียกว่าลองเอาไปจัดรากดูนะครับนะสำหรับพี่ๆที่เขาเรียกว่ามันเขี้ยวนะครับนะมันเขี้ยวคันมือนะครับอยากจะจัดอยากจะแต่งอยากจะทดสอบดูนะครับก็เหมาะนะครับนะเหมาะนะครับนะส่วนไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ที่ เขาเรียกว่าราก step 2นะครับนะราก step 2เห็นไหมฮะมันจะใหญ่ต่างกันขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะครับนะมันจะใหญ่ต่างกันขึ้นมาอีกไซส์หนึ่ง นะครับก็ ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูลองเอาไปปลูกกันดูนะครับนะคู่นี้นะครับน้องก็คิดราคาเบาๆนะครับนะน้องคิดราคาเบาๆเลยราคาแบ่งปันนะครับนะก็คิด คู่นี้คิดราคาเอา600 บาทนะครับพี่นะ600 บาทนะครับราคาก็คือรวมจัดส่งไปเลยนะครับพี่นะสำหรับแบ็คเพลคู่นี้นะครับ600 บาทรวมจัดส่งนะครับก็ ค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกันนะครับนะคุ้มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างต้นเล็กแบบนี้นะครับถ้ารากสวยๆแบบนี้ นะครับถ้ารากสวยๆงามๆฟอร์มดีๆแบบนี้นะครับ ก็มี น่าจะ 300 บาทแล้วนะครับนะต้นเดียวแบบนี้นะครับนะ ก็ใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่เข้ามายังไม่รู้ว่าจะติดต่อหรือจะซื้อขายกันอย่างไรนะครับนะน้องก็จะ พิมพ์ ID Line ไว้นะครับ น้องก็จะพิมพ์ ID Line ไว้นะครับ พี่ๆก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับ เดี๋ยวน้องให้ดูอีกรอบนึงนะครับนะ ว้าว ดูครับ ผิวมันออก ดำๆนะครับนะดำๆหน่อยนึง เขาก็เลยเรียกว่า Black Pearl นะครับนะ ผิวติดสีๆดูฮะ ดำขึ้นกิ่งเลยนะครับนะนี่เห็นไหมฮะ ดำขึ้นกิ่งเลยนะครับ นี่ก็สวยงามมากเลยนะครับนะใครชื่นชอบนะครับ ก็สามารถ รับน้องไปดูแลได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ